ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับทางสถานี วิทยุของ มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับที่คณะวิทยาศาสตร์การแพทย์เลยนะฮะ อันนี้ในเรื่องของโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่นะครับและกำลังคนที่มีสมรรถนะสูงนะครับเพื่อตอบโจทย์ภาคเหนือตามการผลิตนโยบายการผลิตบัณฑิตพันธุ์ใหม่นะครับอันนี้หลักสูตรนี้จะเป็นหลักสูตรที่ เราได้รับความร่วมมือนะครับได้รับการสนับสนุนดีกว่าจาก สำนักงานปลัดกระทรวงอวนะครับ แล้วก็ มีความร่วมมือกับสถาบันอาหารของท่านอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับ ร่วมกับคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักสูตรพันธุ์ใหม่ที่เป็นหลักสูตรเราเรียกว่าหลักสูตร Non-Degree นะครับก็คือไม่มี เป็นเก็บเครดิตนะครับไม่ได้ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นหลักสูตรประกาศนียบัตรนะฮะจะเรียนจบจะได้ประกาศนียบัตรเพื่อที่เพื่อที่จะ ยืนยันนะครับว่าได้สำเร็จการ อบรมนะครับการได้รับความรู้ จาก คณะอาจารย์ของคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์และคณาจารย์ของ สถาบันอาหารของท่านอาจารย์ยิ่งศักดิ์แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวการันตีนะครับใบประกาศนียบัตรอันนี้นะครับอันนี้เราก็ เป็นสิ่งที่เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงอวนะครับว่า เราจะ คือหลักสูตรปัจจุบันการเรียนการสอนการศึกษาปัจจุบันเนี่ย เอ่อมันเริ่มจะเปลี่ยนจาก รูปแบบปกติคือการ เอ่อเรียนตามเรียนไปสี่ปีให้ได้ปริญญาเนี่ย คนรุ่นใหม่จะเริ่ม คิดแล้วว่า ทำไมจำเป็นต้องเรียนสี่ปีไหมหรือว่าคนที่ ยังไม่เคยเรียนมหาวิทยาลัยเลยนะครับแต่มีความสนใจเป็นไปได้ไหมที่เขาจะเรียนแล้วก็เก็บเครดิตไปเรื่อยๆนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นนโยบายของกระทรวงออกมาแบบนี้ เราก็เลยมาดูว่าด้วยศักยภาพของคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ เรามีความรู้ในเรื่องขององค์รวมของร่างกายมนุษย์อยู่แล้วนะครับแล้วเรื่องอาหารก็เป็นเรื่องที่สำคัญเป็น ปัจจัยสี่นะครับในการดำรงชีวิตของผู้คนนะครับฉะนั้นเราก็เลยเอาศาสตร์สองศาสตร์นี้มาผสมรวมกันนะครับว่าเออนะยังอย่างไรก็ดีเราก็ต้องรับประทานอาหารแต่รับประทานอาหารยังไงการเตรียมอาหารยังไงให้ให้ดีมีคุณภาพ ดีต่อสุขภาพแล้วก็เป็นการบำบัด ไปในตัวด้วยว่าเป็นโรคอะไรไม่ควรทานอะไรเป็นโรคอะไรควรทานอะไรเป็นต้นนะครับอันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับก็ตามคอนเซปต์ของกระทรวงนะครับตามหลักการของกระทรวงเนี่ยเนื่องจาก การเรียนการสอนมันเปลี่ยนไป โลกเปลี่ยนไปความสนใจในเรื่องของ ปริญญาบัตรน้อยลงนะครับความสนใจเรื่องของประกาศนียบัตรมากขึ้น กระทรวงก็เลยมีดำริที่จะ ให้เรานะครับให้มหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ย เสนอหลักสูตร ที่เป็น ประกาศนียบัตรขึ้นมานะครับแล้วก็ให้ ผู้คนเนี่ยมาเรียนรู้มามามาเรียนนะครับซึ่งการเรียนเนี่ย ก็ เราก็จะมี ก็จะมีทั้งภาคทฤษฎี และภาคปฏิบัติเหมือนในเหมือนก็เหมือนกับเรียน หลักสูตรธรรมดานี่นะครับแต่เราย่นระยะเวลา เราตัดเอา ข้อมูลบางส่วนที่คิดว่าจำเป็น ในการที่จะแล้วก็เอามาประกอบเป็นหลักสูตรใหม่อันนี้นะครับเป็นหลักสูตรพัฒนา ผู้ประกอบอาหารเพื่อการบำบัดนะครับอันนี้ก็เป็นหลักสูตรที่ได้รับการสนับสนุนมาแล้วนะครับอันนี้เรา รับได้อยู่ประมาณ ตอนแรกนะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ยเรา ก็คาดว่าจะรับแค่สามสิบคนนะครับ ไปไปมาก็บอกว่าอ่ะสี่สิบก็ได้นะครับ ออพอคนเปิดรับสมัครแล้วเนี่ยบอกว่าคนเปิดคนรับคนสนใจมากมากๆเลย กว่าสองร้อยคนแล้ว เราก็เลยขอทางกระทรวงว่าเราขอปรับ เป็นออขอรับประมาณหกสิบคนละกันนะฮะซึ่งหกสิบคนเนี่ยในหลักสูตรเนาะในหลักสูตรก็จะมีหกสิบคนนี้จะแบ่งเป็นสองเหมือนสองแทร็กนะครับสองสาขาสองแขนงเพราะว่าเบื้องต้นก็คือการประกอบอาหารนะฮะการทำอาหารยังไงให้ให้ให้ดีนะฮะแต่ว่าออพอสาขาแบ่งสองขยะสองสาขาก็หมายความว่าสาขาหนึ่งเนี่ยคนที่เป็นผู้ประกอบการ ร้านอาหารอะไรพวกนี้ก็จะไปเรียนเรื่องของอาหารปลอดภัย นะครับแล้วก็พวก กฎหมายต่างๆที่เกี่ยวกับอาหาร ที่เป็นถือว่าเป็นอาหารชนิดใหม่อาหารแนวใหม่นะฮะอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่ม ของของผู้ที่ดูแลผู้สูงอายุนะครับนอกจากเรียนเรื่องอาหารแล้วเนี่ยเราก็จะให้เขาเรียนเรื่องของศาสตร์ของการยืดเหยียดนะครับเพื่อที่จะไปบรรเทา ความเจ็บปวดทางร่างกายหรือว่าเป็นการ ทำให้ร่างกายของผู้สูงอายุเนี่ย ได้เคลื่อนไหวแล้วก็ ไม่ติดขัดนะครับอย่าง ไม่เป็นโรคติดไม่นอนติดเตียงอะไรพวกนี้ครับก็มีการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อแล้วก็การพัฒนากล้ามเนื้อก็จะมีศาสตร์ตรงนั้นสอนเข้าไปด้วยนะครับก็แยกจะแยกเป็นสอง สองแขนงนะครับโดยที่ กลุ่มเป้าหมายของเราก็จะต่างกันนิดนึงนะครับอย่างอย่างที่เรียนนะครับว่ากลุ่มเป้าหมายสามสิบคนเนี่ยประมาณสามสิบคนเนี่ย ก็จะเป็นกลุ่มผู้ประกอบการร้านอาหารนะฮะมีร้านอาหารเป็นของตัวเองหรือเอ่อทำอาหารอยู่แล้วเป็นปกติให้กับ คนในบ้านนะฮะ คนในครอบครัวแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่ ดูแลผู้สูงอายุ นะครับตามสถานบริบาลนะครับหรือ ตามบ้านนี่แหละนะครับก็ก็เป็นสองกลุ่มเป้าหมายนะฮะเปิดเรียนวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ จะมีการปฐมนิเทศก่อนนะฮะวันที่สิบกรกฎาคมซึ่งทางท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับศาสตราจารย์พิเศษดรกาญจนางามรังสีก็จะมาเป็น ก็จะมาเป็นประธานในการเปิด เปิดคอร์สนี้นะครับเปิดหลักสูตรนี้เพราะตอนนี้ปีนี้นะครับเป็นเป็นของม.นเรศวรเป็นหลักสูตรเดียวที่ที่ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงนะครับก็ปีที่แล้วเนี่ยมีมีหลายมีหลายหลักสูตรอยู่นะฮะแต่ปีนี้มีหลักสูตรนี้หลักสูตรเดียวนะฮะเพราะว่า แต่กระทรวงก็เห็นว่าลองทำดูว่า แต่เท่าที่เขาเห็นเนี่ยว่าผู้คนสนใจเยอะเนี่ย ก็น่าจะมีส่วนที่ทำให้กระทรวงเนี่ยอยากจะสนับสนุนให้เราทำเป็นรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่นะฮะ แล้วนอกจากนี้เนี่ย เราได้ไปคุยกับทางจังหวัดนะครับทางเทศบาลนคร พิษณุโลกนะครับซึ่งท่านท่านนายกท่านใหม่นะครับท่านนายกเปรม ฤดีชามพูนุชเนี่ยก็ให้ความสนใจเพราะเป็นการพัฒนา อาชีพของบุคคลในท้องถิ่นอยู่แล้วนะครับคนที่ทำร้านอาหารท่านก็มองว่าเราก็คุยกันว่าอาหารเพื่อการบำบัดเนี่ยเป็น เป็นเป็นแนวที่จะมาแรงมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วง โควิดช่วงหลังสถานการณ์โควิดเนี่ยคนหันมาเริ่มดูแลสุขภาพตัวเองนะครับให้ความสำคัญกับการบริโภคอาหารที่ ที่ดีที่สะอาดมีคุณภาพแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับบางคนเป็นเบาหวานไม่ควรจะทานอะไรควรจะทานอะไรคนเป็นโรคความดัน มีอะไรที่ไม่ควรจะทานบ้างอะไรพวกนี้นะครับเราก็จะเอา องค์ความรู้เนี่ยซึ่งเป็นองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยนะครับมา บอกกล่าวกับบอกมาสอนกับผู้ที่จะเข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้นะครับว่า เบื้องหลังของคนที่เขาทำอาหารเขาทำอาหารเป็นอยู่แล้วเนี่ยเขาเพราะเขามีร้านอาหารเนี่ย ส่วนประกอบต่างๆของ อาหารที่เขาใส่เข้าไป อย่างเช่นใส่เติมสมุนไพรเข้าไปอย่างเงี้ย สมุนไพรตัวนั้นอย่างเติมกะเพราเติมขิงเข้าไปเนี่ย แต่ละตัวเนี่ยมี ผลยังไงต่อร่างกายมนุษย์ ทานเข้าไปแล้วมันไปถูกย่อยแล้วกลายเป็นสารอาหารอะไร แล้วมันไปทำอะไรให้กับร่างกาย ขิงทานครับอย่างขิงรับประทานเข้าไปแล้วบอกว่าเอาขิงเนี่ยสามารถเพิ่มภูมิต้านทานใน ร่างกายของมนุษย์ได้นะเนี่ยมันเข้าไปทำยังไงในร่างกายของมนุษย์นะมันมี มันมีกระบวนการอย่างไรในระบบของร่างกายที่ทำให้สารต่างๆที่อยู่ในขิงเนี่ยมาทำให้สร้างกระตุ้น กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของของร่างกายได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นองค์ความรู้เพราะฉะนั้นเนี่ย แม่ครัวที่จะเข้ามาเรียนกับเรา ก็จะเป็นแม่ครัวที่ มีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์มันก็จะดูดีขึ้นเนาะมันก็จะเป็นเป็นเป็นการเราเรียกว่า up skill นะครับเพิ่มทักษะให้กับ ผู้ประกอบการที่เป็นทำเรื่องอาหารอยู่แล้วเนี่ยให้มีองค์ความรู้ที่กว้างขึ้น แล้วก็ เพิ่ม value ก็คือเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเขาเองด้วยว่า พอเขาทำอาหารแล้วเขาสามารถอธิบายได้ว่า หรือสามารถช่วยคนที่ ช่วยลูกค้านะครับที่จะมาที่ร้านอาหาร ว่าเออถ้าเป็น เบาหวานไม่ควรจะทานเมนูนี้นะ หรือว่าถ้าเป็น ความดันเป็นโรคไตอย่างเงี้ยควรจะทานเมนูแบบนี้อะไรประมาณอย่างเงี้ยเขาก็จะเหมือนกับมีคุณค่าต่อลูกค้าเขามากขึ้นงั้นเขาก็จะมีเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเขาเองนะฮะอันนี้ก็เป็นเป็น concept เป็น concept ของของหลักสูตรนี้โดยโดยภาพรวมนะฮะ